มาดูในส่วนของการพัฒนาทักษะฝีมือนักศึกษานะคะ เพื่อป้อนตลาดซาอุดิอาระเบียค่ะ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เดินหน้าพัฒนาทักษะฝีมือนักศึกษา โดยเฉพาะสาขาเทคโนโลยีปิโตรเลียม พร้อมเสริมทักษะภาษาอาหรับและมาลายูกลาง เตรียมป้อนสู่ตลาดแรงงานซาอุดิอาระเบียค่ะ การฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศซาอุดิอาระเบีย ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญของแรงงานไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กับการเดินหน้าไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างถูกกฎหมาย วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เปิดสอนระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี ขณะนี้นักศึกษาจำนวนกว่า เจ็ดพัน คน หลังเปิดเรียนออนไซต์เต็มรูปแบบ ได้เดินหน้าพัฒนาทักษะฝีมือให้นักศึกษาอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะช่างเชื่อม ช่างยนต์ และช่างก่อสร้าง ทั้งนี้ก็เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะสาขาวิชาเทคโนโลยีปิโตรเลียม เป็นหลักสูตรการเรียนในระดับ ปวส แห่งเดียวในประเทศไทย ที่เรียนเกี่ยวกับเครื่องมือวัด และควบคุม ซึ่งเป็นสายงานเฉพาะที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานซาอุดิอาระเบีย ที่นับเป็นประเทศที่มีบ่อน้ำมันที่ใหญ่และมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
หลังจากนี้ครับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ได้เตรียมเสริมทักษะภาษาอาหรับและภาษามาลายูกลางในหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อปูพื้นฐานให้นักศึกษามีความเป็นเลิศทางด้านฝีมือแรงงานและภาษาเพื่อการสื่อสารด้านดร.สุทธิพงษ์นกแอนหมานผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เปิดเผยว่าคณะผู้แทนทางวิชาการซาอุดีอาระเบียมีความพอใจในความพร้อมของการฝึกอบรมและการทดสอบฝีมือแรงงานของไทยอีกทั้งแสดงความต้องการแรงงานในสาขาอื่นๆเพิ่มเติมจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าแรงงานไทยจะมีเพิ่มขึ้นและก็สามารถสร้างรายได้ส่งกลับประเทศเพิ่มขึ้นได้อีก สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านหรือ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีซึ่งวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่พร้อมตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการฝึกอบรมอาชีพและประสบการณ์ให้ตรงกับแรงงานในสาขาที่ซาอุดิอาระเบียต้องการครับ
รัฐบาล ได้ ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการลงนามความร่วมมือไว้แล้วกับกระทรวงแรงงาน ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนที่จะเตรียมกำลังคนไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เนี่ยเรา นอกเหนือจากการสอนทักษะที่เข้มข้นแล้วเนี่ย วันนี้เราเพิ่มที่จะต้องเติมภาษาให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นภาษาทางภาษาอาหรับด้วยนะครับภาษาอังกฤษ นะครับแล้วก็ภาษาบาลายูกลางด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีเตรียมภาษากับเด็กแล้วเนี่ย เขาสามารถจะสื่อสารกับนายจ้าง เจ้าของกิจการในประเทศที่เราจะต้องไปทำงานเนี่ยแน่นอนนั่นคือการสร้างมูลค่าทางกำลังคนของเราอยู่นะครับส่วนทักษะอะไรต่างๆนี่ผมมั่นใจว่าเขาสามารถไปประกอบอาชีพได้